ยงยง
โอ้แม่ โอ้ยมืดก็มืดมึงเอาไฟไปส่องคางไหมกูคิดว่าสุกี้น้ำ
ก็มันมืดสิถึงจุดไฟส่องเนี่ย
โอ้ยบ้าตกใจหมดเลย
ผมจะมาบอกพี่ว่าขอได้ไหมขอแค่ปิดไฟอย่างเดียวอย่าปิดแอร์เลยมันร้อนว่ะ
ใช่ใช่เปิดแอร์นะได้ป่ะ
ไม่ได้
อ้าว
อย่านะเว้ยอย่าคิดเปิดแอร์เปิดไฟเด็ดขาดเลยนะ ไม่อยากกินอาหารญี่ปุ่นฟรีเหรอ ช่วยกันเขาจะหรือเปล่า
ร้อนไม่ไหวกูถอดเสื้อกันเลยวะ
ไอ้วอกถอดเสื้อในออฟฟิศทำไมน่าเกลียด
โอ้โหถ้าอย่างฉันน่าเกลียดแล้วตัวในครัวเนี่ยเขาเรียกอะไร
ตัวไหนล่ะ โอ๊ย
มีอะไรวะพี่น้องครับ
นี่น่ามาถามเองนี่ถ้าเราใส่แค่นี้นะแก้ผ้าเลยดีกว่าพี่โอ๊ต
โอ้แต่จะแก้ก็กลัวพวกมึงอายกันทำได้ด้วยเหรอครับพี่น้องครับ ก็ไปบอกกันแรกเลยนะ
ใส่คืนไปเลยถ้าแก้กูจะดีดที่เขียวเลยเตี้ย
ไอ้นี่หาเรื่องนิ้วหัก
โอ้ยรีบๆใส่เถอะพี่โอ๊ต
บ้านผมเป็นร้อนร้อนๆก็นุ่งแบบนี้แหละครับ
เอาหน้าก็เป็นวิธีของมันก็แล้วกันไม่ต้องไปว่ามันหรอกแล้วแต่นะว่าทุกคนห้ามเปิดแอร์เปิดไฟเด็ดขาดถ้าร้อนคิดหาวิธีแก้ร้อนกันเองเข้าใจหรือเปล่า ช่วยกันสิวะทำให้มันสุดๆทำครึ่งๆกลางมันจะสำเร็จเหรอเพื่ออาหารญี่ปุ่นเราจะได้ชนะออฟฟิศอื่นเชื่อพี่
ใช่
ออฟฟิศเราไฟดับเหรอ เฮ้ยแต่ข้างนอกมันยังสว่างอยู่เลยนะเนี่ย
พวกเราปิดไฟครับพี่น้องครับ
อ๋อเหรอเฮ้ย ตัวอะไรตัวอะไร
อุดเอง
สองหน้าของไอ้อู๊ดครับ
ฉันเลยนึกว่าเปรตแคระ
โอ้โห
แล้วแกเป็นบ้าอะไรถึงแต่งตัวแบบนี้ในออฟฟิศ
ก็อากาศมันร้อนก็แต่งตัวแบบนี้แหละครับ
พี่หมอนครับสาเหตุที่มันมืดแล้วก็ร้อนแบบนี้เพราะว่าพวกเราอะปิดแอร์แล้วก็ปิดไฟครับพี่ครับ
ใช่
เราประหยัดพลังงานให้กับออฟฟิศครับพี่ครับ
ใช่เพราะว่าทางตึกนะครับพี่หมอนเขามีโครงการให้พวกเราช่วยกันประหยัดไฟเขาบอกว่าถ้าออฟฟิศไหนประหยัดไฟได้สูงสุดออฟฟิศนั้นจะได้กินอาหารญี่ปุ่นข้างล่างเนี่ยฟรีๆทั้งออฟฟิศเลย
ใช่
ค่ะ แปลว่าพวกแกเนี่ยอยากกินอาหารญี่ปุ่นฟรีงั้นสิ
ครับ
ปัญญาอ่อน
อ้าว
ใช่ว่าทางตึกเนี่ยนะเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้พวกแกเนี่ยประหยัดกันถึงขนาดเป็นบ้าเป็นหลังแบบนี้เพราะฉะนั้น ไปเปิดแอร์เปิดไฟด่วนเพราะคืนนี้ฉันจะต้องอยู่เคลียร์งานที่นี่ทั้งคืน
อ้าว
ก็อ้าวไงถึงได้สั่งให้ไปเปิดแอร์ ไปเปิดแอร์ไป
พี่
อยู่ได้ไงวะร้อนมาก
หยุดหยุด
เดี๋ยวอะไรของพี่หมอนวะแค่นี้บ่นร้อนแล้วเหรอครับพี่น้องแถวบ้านผมเป็นร้อนกว่านี้18 เท่า บ้านกูนี่เปิดพัดลมเบอร์3ยังร้อนอยู่เลยครับพี่น้องครับ
อ้าวเปิดพัดลมเบอร์3ทำไมยังร้อนอยู่อ่ะ
เมียกูนอนตะแคงบังพัดลมนี่
พี่หมอนเปิดแอร์เปิดไฟ
ทุกคน ตอนนี้พี่หมอนกำลังขัดขวางองค์กรของเราอยู่นะเว้ย
อืม
เราไม่สำเร็จแน่นอนถ้าเปิดแอร์เปิดไฟทั้งคืนแบบนี้ใช่แพ้แน่นอนแพ้ราบคาบด้วย หมอนท้ายมเองนะอยากให้ยมเป็นคนชั่วใช่ไหม
โอ้ยคนอย่างพี่ไม่ต้องให้ใครค้าพี่ก็ชั่ว
ไอ้แฟงได้ข่าวว่าซื้อซิมมาใหม่ใช่ไหม ยืมใหม่แล้ว
โอ้โหนี่มองผ่านเงาไฟแล้วมึงชั่วชั่วนะยมนะ โอ๊ย มึงจะมานี่มึงจะมาใกล้คุณมึงจะลงน้ำมันพายไงตีไปหมดป่าเลยนะ
ฮัลโหลครับ คุณสมอนใช่ไหมครับ อ๋อผมเป็นรปภ.อยู่ที่หมู่บ้านของคุณนะครับผม ตอนนี้นะครับข้างบ้านคุณซ่องล่างโดนโจรขึ้นเรียบเลยครับผม อยากให้คุณมาล็อกบ้านดีๆปิดบ้านดีๆครับผมครับสวัสดีครับ ที่นี่ก็คอยดูผลงานของฉัน
พูดจริงสำเนียงเหน่อพี่มันบ้านนอกบ้านนอก
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นกับพี่
แผนมึงมันสุดยอดจริงครับพี่น้องครับ แต่ว่ามึงไม่เคยเอามาใช้ในทางที่ดีเลยสักครั้งใช้ทางชั่วตลอด
อยากกินไหมอาหารญี่ปุ่นฟรีฮะ
กูจองคางปลาโทโร่
คางปลาโทโร่ พี่หมอครับ พี่หมอจะไปไหนครับเนี่ย
ต้องกลับไปทำงานที่บ้านแล้วสิก็ตะเกียรปภหมู่บ้านนะเขาโทรมารายงานฉันนะว่ามีโจรขึ้นบ้านข้างๆฉันต้องสองหลังนะ
คุณพระช่วย ทำไมสังคมมันเลวร้ายเช่นนี้ พี่หมอนครับไม่ได้การเลยครับพี่ต้องกลับไปดูแลบ้านนะครับไม่ได้ครับทรัพย์สินพี่เยอะแยะเลยพี่เป็นห่วงบ้านใช่ไหมครับกลับไปดูแลพี่เดี๋ยวผมจัดการตรงนี้เอง
เออฉันก็ว่าอย่างนั้นนะฝากทางนี้ด้วยนะโอ้ยบ้าจริงๆเลยกะจะประหยัดไฟที่บ้านมาใช้ไฟออฟฟิศอยู่เชียว
เอา
และนี่ทำไมยังไม่เปิดแอร์เปิดไฟอีกจะบ้ากันหรือไงไปเปิดแอร์
ครับผมเปิดครับ
มึงทำอะไรมา กูไม่รู้ว่าใครทำอะไรแต่กูได้ยินเสียงดังแจ้
เอาละทุกคน ไม่ต้องเล่นกันละต่อไปนี้นะ เตรียมเคลียร์กระเพาะให้โล่ง ทนอย่างนี้สัก 3-4 วันนะเว้ยเราจะได้กินอาหารญี่ปุ่นฟรีๆออฟฟิศอื่นแพ้อย่างราบคาบ
กาแฟไม่มีไฟ
ดีมาก รู้สึกว่ามันยังไม่ร้อนขอไฟหน่อยสิ เอาไปเลยอินดี้
โอ้ยพี่ไฟไม่อินดี้เลยอะ
เป็นไง ร้อนกันไหมพวกเรา เอาหน้าเพื่อความสำเร็จอดทนหน่อยเว้ย อดทนหน่อยนะ เอาหน้าเพื่อความสำเร็จเว้ย เฮ้ยอย่าทำหน้าอย่างนั้นที่ไอ้ตีเชื่อพี่เพื่อความสำเร็จของเราอีกไม่นานเลยก็จะถึงเวลาที่พวกเรารอคอยกันแล้วไง
อีจะมาเลยแหละครับพี่น้องครับ
ถูกต้องไปเปิดช่อง3รอเลย ผมหมายความว่าใกล้ถึงเวลาที่พวกเราจะเลิกงานกันแล้วพรุ่งนี้นะเว้ยพอเขามาตรวจมิเตอร์ไฟเสร็จปั๊บ ออฟฟิศเราชนะได้กินอาหารญี่ปุ่นฟรีไงพวกเรา
โอ้ยพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมที่เราจะได้ใช้ไฟตามปกติอ่ะ
ถูก
กูคิดถึงวิทยาการมากเลย นี่แล้วพี่แน่ใจแล้วเหรอว่าเราทรมานกันถึงขนาดนี้เราจะได้กินอาหารญี่ปุ่นฟรีอ่ะ
แน่ใจสิวะ พวกเราลงทุนทำกันสักขนาดนี้นะเว้ย ถ้าไม่ชนะออฟฟิศอื่นแล้วก็ สักกลินยอมให้เอาเท้ามาหยอหน้าได้เลย
ทุกคนแย่แล้วเรามีข่าวร้ายมาบอก
อะไร
อะไรมาบอก
อะไร
คือเมื่อตะกี้ฉันแอบไปเช็คมิเตอร์ไฟชั้นอื่นมา ตอนเนี้ยชั้นที่ใช้ไฟน้อยที่สุดอะนะ แล้วก็มีเลขมิเตอร์น้อยที่สุดคือชั้น 14อะ ส่วนชั้นเราอะเป็นที่สองรองลงมา
โอ้ยไอ้สักกลินนอนลงเลยขอเท้ายอหน้าทีวะ
โอ้ยใจเย็นๆที่จ้าแม่จ๋าเฮ้ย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 
โคตรเซ็งเลยอะ
ชั้น14เหรอ มันเป็นไปได้ยังไงวะก็ชั้น14คนเยอะกว่าเราตั้งเท่าตัวหนึ่งอะมันไม่ใช้ไฟกันเลยไงวะ
อ๋อเขาหยุดกันทั้งออฟฟิศอะไปสัมมนากัน5 วันไงไอพี่โง่
ดูสิ ถ้าทรมานขนาดนี้แล้วกูไม่ได้กินอาหารญี่ปุ่นนะไอ้สักกลินวอกจะฆ่ามึง
บ้าเอางี้ไม่ต้องตกใจครับพี่น้องครับในเมื่อไอยมคนชั่วเบอร์หนึ่งหมดอำนาจลงไปโปรดไว้วางใจคนชั่วเบอร์สองอย่างอู๊ดอินดี้รับใช้ประชาชนอีกครั้งครับพี่น้องครับ
เฮ้ยพูดยาวขนาดเนี้ยหมายความว่าพี่อู๊ดยังมีวิธีอื่นที่มันดีกว่าปิดแอร์ปิดพัดลมปิดอะไรอย่างเงี้ยของเราอะเหรอ
ไม่มี
อะไรของมึงเนี่ยดักแด้
อินดี้อินดี้
มีวิธีอะไร
คนชั่วเบอร์สองอย่างผมนี่มีวิธีที่ดีกว่านะครับพี่น้องครับ
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าพี่สามารถแก้ไขวงจรไฟฟ้าทำให้ออฟฟิศเราใช้ไฟฟ้าได้น้อยลงอ่ะ
เปล่า กูจะเอาไขควงเนี่ยเขี่ยมิเตอร์ไฟของออฟฟิศเราให้ตัวเลขมันน้อยลง แค่นี้เราก็จะประหยัดไฟได้สุดๆครับพี่น้องครับ
ไอ้โจรกระจอก
กูไม่ได้กระจอกกูอินดี้
แต่ก็ดี ชั่วดี ชอบ
ใช่อะกูอยู่ใกล้มึงกูติดชั่วมาเลย
ชั่วต่อชั่วเจอกันอย่างนี้คบกันยาวอูดเด้อ
โอ้ย ผมถามจริงเหอะพี่สองคนเนี่ยตอนเด็กๆแม่กินนมวัวหรือกินนมโจรชั่วชั่ว แต่ก็ชอบไงขอร่วมด้วยช่วยกันชั่ว
พวกมึงอ่ะ จะทำอะไรก็รีบทำเถอะ กูร้อน
รีบทำเหรอพี่มันขึ้นมึงกูกับเราแล้ว
นี่ไม่กลัวไขควงกู เดี๋ยวปั๊บ
ไปไป
เร็วเร็วมามามา